สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie94 Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่24และไพ่ oracle นะคะนี่แพนจะมาทำ random ในคอนเทนต์ที่ว่าทำไมเวลาเขาส่องคุณ เขาถึงรู้สึกหึงหวงคุณ เป็นเพราะอะไร เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ความรู้สึกอาจจะสลับกับฝั่งกันก็ได้เป็น vice versa นะคะ เนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบใช้ sense เขาชอบที่จะทำอะไรโดยใช้เรื่องเกี่ยวกับความรู้สึก การจินตนาการ หรือการคาดเดานะคะ การชอบมโนอะไรอย่างเงี้ย นี่ เพราะว่าคุณตอนนี้คุณสวย คุณเก่ง คุณเด่น คุณ perfect ที่สุด แล้วทำไมจะต้องรู้สึกหึงหวง เพราะว่าเขาเห็นคุณอะมีคนเข้าหาเยอะ คุณอยู่ในสังคมที่มีแต่ผู้คนหลายล้อม ไม่ว่าลูกเด็กเล็กแดง ผู้หลักผู้ใหญ่วัยเดียวกัน เขารู้สึกเขาจะรับไม่ได้เลย เพราะว่าเขาเหมาะสมคนเดียว เขาคิดแบบนั้นที่จะได้ความรู้สึกแบบนั้น คือหมายถึงการที่คุณดูแลแล้วก็เอาใจใส่ หรือว่าการที่คุณมองว่าเขาจะต้องเป็นบุคคลที่สำคัญ แต่เหมือนตอนนี้ตัวคุณไม่ได้โฟกัสที่เขา จึงทำให้เขาคิดมาก คิดมาก เวียนหัว เพราะว่าตอนนี้ตัวคุณอะอบอุ่นใจของคุณเอาไว้อะในมือของคุณ แต่ก่อนคุณอาจจะมอบให้เขาแล้ว แต่คุณมองว่าเขายังไม่จริงจังเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นเอาใจของฉันคืนมา ควักหัวใจออกมา เอาออกมาพิสูจน์ ไม่ใช่เพียงคำพูด แล้วคุณก็ปล่อยให้ความสัมพันธ์เนี่ย มันโฮอยู่แบบเนี้ย เพราะคุณมีความรู้สึกว่ากี่หนกี่ครั้งแล้วที่ให้โอกาสเขา เขาก็ยังไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์ครั้งนี้จนคุณรู้สึกว่าโอกาสอะมันไม่ได้มีกันได้ง่ายๆ เพราะนั้นคุณไม่แคร์ละ จะพูดก็พูด ไม่พูดก็แล้วแต่ละ แต่ถ้าใครพูดกับฉัน ฉันจะพูดด้วย และฉันก็จะไม่ปิดกั้นตัวเอง ไม่อยู่ใน safe zone เพื่อรอใครบางคน คนที่ตุงเงวตุงเงวคือไม่กล้าแสดงออก แล้วก็ไม่กล้าอะไรเลย เขาส่องคุณ แล้วเขารู้สึกหึงหวงคุณ เพราะคุณสวย คุณมีความเซ็กซี่ คุณเป็นอะไรที่เขาคาดเดาไม่ได้เลยในแต่ละวันว่าคุณจะมีอะไรแปลกใหม่ เข้ามาหรือเปล่า แล้วเขาก็จะส่องคุณทุกวันทุกวัน ส่องก็รู้สึกไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะต้องรีบทำอะไรให้มากกว่านี้จะ